สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันก็จะมานำเสนอสรุปผลหลังการฝึกงานนะคะ ภาคเรียนที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดิฉันฝึกงานที่บริษัท แพนด้า จิวเวลรี่ จำกัดมหาชนนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ ระยะเวลาในการฝึกงานนะคะ ก็ทั้งหมด สอง เดือนเนาะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ดิฉันนะคะ นางสาว HATAICHANOK BOONGUANG รหัสนักศึกษา หนึ่งหกห้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สองเก้าหนึ่ง ค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ มหาลัยกรุงเทพค่ะ รายละเอียดการปฏิบัติงานนะคะ ก็เป็นการให้ความช่วยเหลือของ User นะคะ รับแจ้งปัญหานะคะจาก User นะคะ แล้วก็วิเคราะห์เบื้องต้นนะคะ แล้วก็แก้ไขผ่านระบบ วี เอ็น ซี จากระยะไกลนะคะ แล้วก็ประสานงานให้ช่างเทคนิคเข้าไปที่เครื่องกรณีที่เราไม่สามารถแก้ไขด้วย วี เอ็น ซี ได้ค่ะ แล้วก็มีการรีเซ็ตผ่านรหัสผ่านนะคะ หรือว่า Recall Mail ของผู้ใช้งานนะคะแล้วก็มีการเป็นการติดตั้งและจัดเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็คือจะมีการติดตั้งสายแลนนะคะ เชื่อมต่อเครื่องใหม่นะคะ ที่เพื่อเข้ากับเครือข่ายของบริษัทนะคะ แล้วก็มีการจอยโดเมน แล้วก็ติดตั้ง Windows ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ค่ะ จัดเตรียมห้องประชุม แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการประชุมค่ะ แล้วก็ติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะสำหรับการนับสต็อกของโรงงานนะคะ แล้วก็มีการ map drive ให้กับ User ค่ะ แล้วก็มีการติดตั้งซอฟต์แวร์และการอัปเดต ก็จะมีการโครงการที่ตอนไปฝึกงานก็จะมีการอัปเดต Windows สิบเอ็ด สำหรับ บริษัทนี้นะคะ แล้วก็ติดตั้ง driver เครื่องปริ้นฟอนต์ แล้วก็แชร์ปรินเตอร์นะคะ ติดตั้งและอัปเดตแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เช่น Zoho Mail นะคะ แล้วก็ใช้เป็นรหัสแอดมินนะคะ ในการอัปเดตนะคะ แล้วก็จัดทำคู่มือสำหรับการใช้ Windows สิบเอ็ด แล้วก็เปิด service ให้สำหรับเครื่องที่ไม่สามารถอัปเดต Windows สิบเอ็ด ได้ต้องเปิด service ที เอ็ม พี สองจุดศูนย์ ก่อนนะคะ ข้อมูลองค์กรนะคะ สถานที่ตั้งนะคะอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบแปด นะคะ ซอยบางนา ยี่สิบแปด นะคะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบแปด แขวงบางนาใต้ เขตบางนา กรุงเทพนะคะ หนึ่งศูนย์สองหกศูนย์ นะคะ บริษัทชื่อบริษัท แพนด้า จิวเวลรี่ นะคะ ประวัตินะคะ บริษัท Panda Jewelry จำกัดนะคะ หรือว่า Panda Jewelry พี ซี แอล นะคะ ก็ก่อตั้งขึ้นในปี พศ สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ โดยบริษัทเริ่มต้นเนี่ยชื่อว่า Panda บริษัท Panda Design จำกัดนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นชื่อปัจจุบันนะคะ ในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ ผลิตและจำหน่ายเครื่องประดับ แล้วก็อัญมณี แล้วก็โลหะมีค่านะคะ มีสาขาทั้งในและต่างประเทศนะคะ รองรับมาตรฐานความยั่งยืนและความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ กลุ่มธุรกิจนะคะ ของการผลิตของบริษัท Panda Jewelry นะคะ ก็จะมีประเทศไทยนะคะ มีกรุงเทพเนาะ แล้วก็จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็มีที่ประเทศเวียดนามค่ะ แล้วก็มีอินเดีย แล้วก็มีที่ ยู เค ค่ะ ตามแมปนี้นะคะ อ้างอิงจากเว็บบริษัทค่ะ แล้วก็แบรนด์ระดับสากลนะคะ มีทั้งหมด ห้า แบรนด์นะคะ ก็จะมี Pima Pima มีทั้งหมด สาม อัน Pima Art Pima Gold จะเป็นตัว Pima Diamond นะคะ แล้วก็จะมีแบรนด์ก็คือแบรนด์ Merry นะคะ แล้วก็ Gimondo นะคะ แล้วก็งานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะเป็นหลักๆที่เข้าไปเลยนะคะ หนูก็จะได้เป็นการอัปเดตเมล Zoho นะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตเวอร์ชันค่ะ ของหนูก็จะมีอัปเดตไปฝึก สอง เดือนก็ได้อัปเดต สอง ครั้งเลยค่ะ เดือนละครั้งเนาะ แล้วก็ต้องอัปเดตทั้งหมด เจ็ดร้อย เครื่องนะคะ user มีทั้งหมด เจ็ดร้อย เครื่อง ก็ต้องใส่รหัสแอดมินทั้งหมด เจ็ดร้อย เครื่องนะคะ แล้วก็มีการช่วยเหลือการ recall เมล แล้วก็แบบการเรียกคืนเมลอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ไม่เป็น Zoho Mail ค่ะ เพราะว่าบริษัทนี้เขาเพิ่งปรับเปลี่ยนการใช้ตัวแอปพลิเคชันของเมลค่ะ แล้วก็เป็นโครงการอัปเดต Windows สิบเอ็ด นะคะ ที่บอกไปเบื้องต้น ของหนูก็จะเป็นอัปเดต Windows เครื่องที่ผ่านเกณฑ์ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย เครื่องค่ะ จาก เจ็ดร้อย แล้วก็ติดเป็นอัปเดต Windows สิบเอ็ด เอ่อ ไล่ไปตามรุ่นตามแผนกค่ะ แล้วก็บางเครื่องที่ไม่สามารถลง Windows สิบเอ็ด ได้ มันก็จะมีให้ไปเปิด service ที เอ็ม พี สองจุดศูนย์ นะคะ ที่เครื่องเนาะ แล้วก็เครื่องที่ส่วนมากที่ต้องไปเปิด service ก็คือ OptiPlex สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ค่ะ ที่ว่า จะต้องไปเปิด service นะคะ แล้วก็จัดทำเครื่องมือ คู่มือการใช้งานนะคะสำหรับ Windows สิบเอ็ด เช่นอย่างมีเครื่องหนึ่งที่เขาไม่สามารถติดตั้ง วี เอ็น ซี อะไรเงี้ยค่ะได้ เราต้องไปเปิด เขาเรียกว่า Security เนาะของ Windows สิบเอ็ด แล้วก็ ลดข้อผิดพลาดสำหรับการใช้ ตัว Windows สิบเอ็ด เนาะ มันจะมี มันจะมี เกี่ยวกับเครื่องปริ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันไม่สามารถแชร์ปรินเตอร์กันได้เนาะ แล้วก็การติดตั้งและปรับปรุงอุปกรณ์ใหม่นะคะ ก็จะมีการที่หนูได้ไปการ ทำบล็อกสายแลนใหม่เนาะสำหรับการ เอ่อเครื่องที่ติดตั้งใหม่สำหรับ user คนใหม่นะคะ แบบเขาย้ายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการทำคอมพิวเตอร์ใหม่สำหรับ user คนใหม่นะคะ แล้วก็เราจะติดตั้ง Windows ให้เขา แล้วก็ Join Domain ของ Panda เนาะ ให้กับเครื่องใหม่เครื่องนี้ค่ะ แล้วก็มีการติดตั้งห้องประชุมต่างๆ เวลา เวลามีประชุมสำหรับบริษัทเนาะ หนูก็จะเป็นคนไปติดตั้ง เอาโน้ตบุ๊กไป แล้วก็ไปติดตั้งสายต่างๆให้เขา ติดตั้งโปรเจคเตอร์ ติดตั้งทีวีเนาะ ต่อไปเป็นการติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับนับสต็อกนะคะ อันนี้ก็จะมี เกือบทุกอาทิตย์เนาะ สองอาทิตย์ครั้งก็ติดตั้ง การนับสต็อก ของบริษัท แล้วก็เอา โน้ตบุ๊กไปให้ แล้วก็ติดตั้งเป็นโปรแกรมของเขาที่ ไว้สำหรับนับสต็อกเนาะ แล้วก็มีการ map drive เนาะ บางคนที่เขาหลุดจากการ map drive แล้วก็ไป map drive ให้เขา แล้วก็ บางคนที่เขาลงเครื่องใหม่ก็อาจจะต้องจอยเมลใหม่ให้สำหรับผู้ใช้งานเนาะ แล้วก็ตรวจสอบความพร้อมของเครื่องก่อนใช้งานทุกครั้งเนาะสำหรับเวลาเราจะไปประชุมนี้ มีไดรฟ์ที่เขาอยาก ไดรฟ์กลางเนาะสำหรับไว้ลงข้อมูลแล้วก็ไปใช้ ในการประชุมนะคะ แล้วก็การจัดการเรื่อง ฮาร์ดแวร์ก็คือ ที่เป็นฮาร์ดดิสก์นะคะ ที่แบบว่า ไม่สับแบบเขาแบบว่าไม่ใช้แล้ว แล้วก็เราเขาก็จะเอาไป เอาไป format แล้วก็ไปขายอีกทีนะคะสำหรับบริษัทเขามีโครงการใหม่ขึ้นมาเนาะตอนที่หนูไป เขาก็จะให้ format โดยโปรแกรมชื่อว่า Shed เอ่อ S H E D O S เนาะ Shadows อะไรสักอย่างประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาเอาไปขายต่อค่ะ แล้วก็การสนับสนุนด้านความปลอดภัยเนาะซอฟต์แวร์ก็มีการติดตั้งแอปพลิเคชัน ตรวจสอบเนาะกับผู้ที่ อยากติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเนาะเราก็ต้องขอทางแผนกเรามานะคะ แล้วก็ไม่สามารถลงเองได้เนาะ user แล้วก็ใช้รหัสแอดมินในการรันโปรแกรมทุกอย่างเนาะ เวลาจะใช้เป็นรหัสแอดมินเนาะแบบ โหลดโปรแกรม อัปเดตโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประสานงานแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์นะคะ ทางหนูก็จะเป็นคนทำหมดเลย เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับแผนก ไอ ที Support ค่ะ ส่วนปัญหาและข้อเสนอแนะนะคะ ก็จะมีเป็น จำนวนสายที่หนูอะรับสายเป็นประจำเลย ค่อนข้างเยอะเลยไม่ได้อัดวิดีโอมานะคะ ก็คือจะรับสายตลอดเวลาทั้งวัน ก็จะมีการแก้ไขบางครั้งถ้าแบบแก้ไขไม่ได้เงี้ยก็ต้องให้ พี่ที่เขาทำงานเป็นคนแก้ไขให้เนาะ ก็จดชื่อจดเบอร์ไว้ก่อนแล้วเราก็ให้พี่เขาแก้ไข แล้วก็จำนวนบุคลากรก็คือมีพี่แค่สองคนนะคะ มีพี่ช่างกับพี่ที่เป็นหัวหน้าเป็น หัวหน้าแผนก ไอ ที Support เนาะ เป็น Supervisor ค่ะ คอมพิวเตอร์ก็ค่อนข้างเก่าช้านะคะทำงานค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผู้ใช้งานเนาะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุเนาะอาจจะใช้คอมไม่ค่อยคล่องนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็มีการ ที่ว่าสายเยอะก็เพราะอาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยนะคะ เราก็อาจจะมีแบบ สายที่เยอะขึ้นหน่อย แล้วก็บางเครื่องเนาะไม่มีอินเทอร์เน็ตทำให้ ผู้ใช้งานเนี่ยไม่สามารถติดตั้งอะไรเองได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาแต่ว่ามันก็เป็น security อย่างหนึ่งเนาะอาจจะเป็นอาจจะไม่โหลดมั่วโหลดซั่วอะไรอย่างนี้ไม่ได้เนาะ ข้อเสนอแนะเนาะก็อาจจะต้องเพิ่ม จำนวนบุคลากรในฝ่าย ไอ ที Support นะคะ หนูว่าควรจะเพิ่มเยอะกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีรับเพิ่มมาแล้วเนาะตอนที่หนูไปทำงานมีมาหนึ่งคน แล้วก็อัปเกรดคอมพิวเตอร์เนาะให้มันใหม่ขึ้นค่ะ ตอนนี้เขาก็มีโครงการเหมือนกัน ตอนที่หนูเข้าไปก็มีโครงการที่ว่าจะเป็นการซื้อการเช่า คอมเข้ามาเนาะสำหรับเครื่องที่สำหรับเครื่องที่อัพ Windows สิบเอ็ด ไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วก็ จัดอบรมเนาะสำหรับคนที่แบบใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น หรืออาจจะทำคู่มือให้เขา เพราะว่ามันจะได้แบบ ไม่ ไม่เป็นการที่เราต้องรับสายเยอะเกิน แล้วว่าให้เขาดูได้เลยว่าเข้าไปดูเป็นไดรฟ์กลางไว้ก็ได้ว่าการ recall mail อะไรอย่างเงี้ย ควรที่จะแบบ เราจะได้ไม่ต้องรับสายทุกสาย มันควรจะแบบศึกษาแล้วก็ทำด้วยด้วยตัวเองเนาะบางที แล้วก็ปรับปรุงระบบสายด่วนเนาะหรือว่าช่องทางแจ้งให้แบบรวดเร็วแบบเราไม่ต้องรับสาย แล้วก็ทำเป็น เว็บแอปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าของเขาก็มีนะคะเป็นเว็บแอป ตอนนี้หนูก็รู้สึกว่า แต่ว่าคือติดปัญหาที่ว่า user ไม่ค่อยได้แจ้งที่นั่น แต่ส่วนมากก็คือโทรขึ้นมา มันก็จะเร็วกว่าอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องแนะนำให้เขาใช้ตรงนี้กันทุกคน แต่ตอนที่หนูไปหนูก็แนะนำให้เขาใช้อันนี้ กันทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพเนาะ งานช่างงานซ่อมอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้ก็จะเป็นการซ่อมตัวคอมพิวเตอร์เนาะ ฮาร์ดดิสก์ อาจจะเป็นการตอนนี้พี่เขาน่าจะทำ ลงเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี อะค่ะ ส่วนมากเครื่องคอมที่นั่นเก่าเนาะ เราก็อาจจะต้องซ่อมเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยซ่อมค่อนข้างเยอะ อันนี้จะเป็นที่อันนี้ชื่อพี่ป๊อปนะคะ เป็นพี่ช่างเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นพี่ที่เขารับเข้ามาใหม่เนาะ ชื่อพี่เต๋าเนาะ คนนี้ตลกมาก <laughs> แล้วก็ซ่อมไม่กลัวไฟเลย ก็คือ จับได้หมดไฟแรงแค่ไหน อันนี้หนูก็จะเป็นการไป ติดตั้งเครื่องที่ทำแล้วเนาะ คืนให้เขา อันนี้หนูก็จะไปมุดใต้โต๊ะแล้วก็เอาเอาคอมที่พี่เขาซ่อมกันเสร็จแล้วอะเอาไปติดตั้งให้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไปติดตั้งคอมให้พี่เขา อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ว่า เนี่ยค่ะ เจ้าปัญหาเนาะ Optiplex สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่ว่าต้องไปเปิด service มันบ่อยๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการไปทำสายแลนเนาะ หนูก็จะมีการไปลงกับพี่เขาตอนแรกเนาะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ที่ว่าเอาเบ้าไปใส่ แล้วก็เอาตัวเมียเนาะไปใส่ ไปทำตรงที่ว่าเขาเขาจัดพื้นที่ให้สำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เนาะ เราก็จะได้โยงสายแลนไปได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เคยเรียนเนาะกับอาจารย์กู้ ก็ได้ใช้ค่ะ ได้ใช้ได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 ้ทำเองเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสายที่หนูทำเอง นี่ที่หนูทำแล้วทำเอง เขาให้ทดทดสอบเข้าหัวเนาะ หนูก็เข้าหัวไป เป็นแคทหก อันนี้ก็เป็นที่หนูไปเข้าหัวเหมือนกันในตู้ ตู้เซิร์ฟเวอร์เขาอะค่ะ ตู้นี้เขา แต่ว่าฝุ่นมันเยอะมาก <laughs> แล้วก็เป็นสายแลนอันนี้ที่เราเช็คว่ามันใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ตัว เบ้าแลน ที่ว่าเข้าเสร็จเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงานแก้ไขปัญหาให้ user เนาะ อันนี้เป็นกับเครื่องปริ้นเนาะ เครื่องปริ้นเอ่อ ใบกำกับภาษี อันนี้คือปริ้นไม่ได้แล้วคอมโน้ตบุ๊กมันก็เก่ามากแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นที่ว่าโปรแกรมที่หนู format hard disk เนาะ ชื่อโปรแกรม นี่ อันนี้ S H R E D O S เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้โปรแกรมอันนี้เนาะ format hard disk ก็ใช้เป็นโน้ตบุ๊กสำรองโน้ตบุ๊กเก่าของที่นั่นเนาะ แล้วก็มี การเขียน
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตารางการแบบว่ายืมของเนาะ แล้วก็การทำงานเนาะว่าเราจะต้องไปยกเครื่องวันไหน user ว่างให้ยกเครื่องวันไหนเนาะ แล้วก็มีประชุมวันไหนเราจะได้ไม่ลืมเนาะ กระดานนี้ก็เป็นกระดานที่เอาไว้เขียนเนาะ ต่อไปก็เป็น หนูหัดทำลายน้ำเนาะ ทำลายน้ำของเมล เมลโซโหนะคะ ที่เป็นของ intern เนาะที่เขาให้มาเนาะ ก็หัดทำหัดทำไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฮาร์ดดิสก์เนาะที่เขาไม่ใช้แล้วเนาะ ที่หนูบอกว่าเขาจะเอามา format แล้วก็ไปขายเนาะ โอเค อันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะทำงานหนูที่หนูได้เนาะ แล้วก็มีโทรศัพท์เนี่ยที่รับไปบ่อยเนาะ แล้วก็คอมธรรมดา แล้วก็อันนี้เป็นระหว่างทำงานล้างฮาร์ดดิสก์เนาะ อันนี้เป็นโปรแกรมเนาะที่ไว้ล้างฮาร์ดดิสก์ format ฮาร์ดดิสก์ ต่อไปเป็นอาหารเนาะ อาหารถูกจริงว่า สองอย่าง ยี่สิบ บาท ข้าวก็เป็นข้าวฟรีเนาะของบริษัทเนาะ แต่ว่ากลับซื้อเองอย่างละ สิบ บาทเนาะ อันนี้จานนี้ก็ ยี่สิบห้า บาท อันนี้สองอย่าง ยี่สิบ ก๋วยเตี๋ยว สามสิบ เนาะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวไก่อันนี้อร่อยมาก หนังอร่อยก็ สี่สิบ บาท พิเศษ ห้าสิบ แล้วก็อันนี้ก็ราดหน้าเนาะ สามสิบ แล้วก็พี่เขาจะเลี้ยงพวกชานมไข่มุกอะไรเงี้ยบ่อยมากค่ะ ก็ใจดีกับหนูมาก ต่อไปก็เป็นการอัปเดต Windows เนาะที่หนูบอกไปเนี่ย อัปเดตใช้ บี เอ็น ซี ที สี่ เครื่องเนาะ เต็มจอเลย แล้วก็เป็นรูปบัตรพนักงานเนาะ อันนี้เป็นวันแรกที่หนูไปฝึกงานเนาะ อันนี้ก็เป็นการอบรมของเด็กฝึกงานกับพนักงานใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นการบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ ที่หนูไปจัดตั้งห้องประชุมนะ แล้วก็ได้แผลมาได้เลือดมา <laughs> อันนี้ก็เป็นตอนไปกินเลี้ยงตอนหนูเอ่อฝึกงานวันสุดท้ายนะคะ ไปกินหมูกระทะกัน อันนี้ก็จะเป็นพี่ช่างเนาะ พี่ป๊อป อันนี้เป็นน้องฝึกงานที่มาฝึกช่วงที่หนูฝึกไปแล้วเดือนหนึ่งเนาะ แล้วเขาก็มาต่อเนาะ เพราะว่าที่แผนกเขาจะให้ฝึกงานได้แค่หนึ่งคนเนาะ ต่อตอนต่อหนึ่งแผนกอะเนาะค่ะ เขามาค่อมพอดีก็เลยแบบได้ฝึกงานด้วยกันเนาะ แล้วก็นี่เป็นพี่เป๋าที่เป็นพนักงานใหม่นะคะ ยังไม่ได้บรรจุเป็นเสื้อขาวอยู่เนาะ อันนี้เป็นพี่ดีมผู้หญิงเนาะ เขาจะเป็นโปรแกรมเมอร์ผู้หญิงเนาะ เป็นพวกเขียน เอส คิว แอล MySQL คือเขาทำหมดค่ะ อ่า แล้วก็เป็นอันนี้เป็น supervisor เนาะ พี่ดีมผู้ชายค่ะ เป็น สอง เดือนในการฝึกงานที่สนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ